สวัสดีครับ AIS Play ครับขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล M150 Championship นะครับ เกมระหว่างสุโขทัย FC เปิดบ้านพบกับแพร่ยูไนเต็ดครับที่สนามทะเลหลวงสเตเดียมครับ เกมเริ่มครับทางฝั่งแพร่เนี่ยจะเคลียร์ก่อนนะครับ ในชุดสีขาวจะบุกจากขวาไปซ้ายนะครับ ซ้ายสุดครับเจจิน สักครู่นี้โดนอัดเข้าไปนะครับแต่ว่าเอาล้มไปแล้วบารันยาวชิ่งมาหลุดเลยครับอิโตะเข้าเกียร์โทษอิโตะยิงจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอ้โห 1-0 ครับ แพร่ยูไนเต็ดพลิกขึ้นนำแล้วครับจากทาคุอิโตะครับยิงเสร็จก็ปล่อยพลังขึ้นเต่าเลยครับคนที่ลื่นเนี่ยคือพรเทพจันไข่นะครับ ลื่นในจังหวะประกบมารันยาวนะครับ พอลื่นเนี่ยทำให้มารันยาวเล่นง่ายแล้ว บอลไปถึงอิโตะเนี่ยเอียงๆก็ยิงเข้าไปเลยครับ มารันยาวดีดขึ้นหน้ามาสวยครับเวลลิงตันหลุดไปแล้วเวลลิงตันหลุดเข้ามายิง 2-0 ครับโอ้โห7 นาทีแรกครับ ทุ่งทะเลหลวงเงียบสงัดครับแบบนี้ครับ
โอ้โห งานหนักซะแล้วครับโอ้โห
ครับ
โอ้โห นี่ครับสวยจริงๆครับทะลุไม่มีใครประกบเลยครับทางด้านของเวลลิงตัน โอ้โหยิงสวนแสกหน้าเข้าไปเลยครับ
โอ้โห อิโตะค่อยๆลากขึ้นมาครับ เปิดไปจะให้มารันยาวแต่ว่าลึกครับไปเข้ามือของกิติพันธ์ อิโตะ มารันยาวลุยโอ้โหสองคนครับแล้วยิงไปติดบล็อก แถวสองยังมีประกิตยิงด้วยซ้ายแล้วก็โอ้โห ชนคานครับ
คานช่วยไว้ครับ คานบนนะครับแม่เกือบถ้า 3-0 นี่กูไม่กลับเลยนะครับ
กับ เล่นกันสวยครับโอ้โหมาแล้วครับอิโตะ ซ้ายมีครับเจจินแต่ให้ไปตรงกลางมารันยาวหลุดเข้ามาแล้วยิง 3-0 ครับโอ้โห สวยงามจริงครับลูกนี้การเข้าทำของแพร่ครับ มันเป็นทะลุช่องแบบเฉียงนะครับแต่ว่าโอ้โหจ่ายแม่นมากครับ อิโตะแล้ว มารันยาวจับด้วยขวายิงด้วยซ้ายเข้าไปเลยครับ ดวลกับสารัตมารันยาว เพื่อนมาหรือเปล่ายังไม่มาโอ้โหเล่นยากครับยังได้อยู่ลิงตันขวามีแต่ยิงแล้วมันตันต้องปัดครับโอ้โหกิติพันธ์เข้ากลางมาเฉาสิทธิ์ยังพลิ้วไปได้ เอาบอลหลุดมาถึงโซได้ยิงหรือเปล่าโซโอ้โหอาทิตย์ไปเสียบจังหวะนี้แล้วผู้สินชี้เป็นจุดโทษครับโอ้โห แล้วโดนใบเหลืองไปด้วยครับอาทิตย์ดาวสว่าง ยิงแล้วก็ติดเซฟโอ้โหแล้วซ้ำไม่ได้ครับโอ้โหไม่ได้ประตูครับเอาครับเฉาสิทธิ์ขึ้นมาเป็นแผงเลยครับสุโขทัย อูกุยองจับแล้วก็ยิงไม่ยิงครับล็อกกลับเข้ามา เข้ากลางมาที่ทะลุยิงโอ้โห เบาแล้วก็ไปตรงตัวของปฐมทัศน์ครับเฉาสิทธิ์ จ่ายไปไม่ดีครับ แล้วผู้สินเป่านกหวีดหมดเวลาครึ่งแรกไปเลยนะครับ
กลับมาที่ทะเลหลวงสเตเดียมนะครับชมเกมในครึ่งหลังระหว่างสุโขทัย FC กับแพร่ยูไนเต็ดครับ
เอาครับโซ ลากมาซ้ายสุดมาเลยครับเปียราชวันนี้เปิดไม่ค่อยเข้าเป้าครับเปียราชเปิดเข้ามาแล้วได้มงโอ้โหได้ ไหลขึ้นมามารันยาว หนีมาแล้วแล้วก็ปานโอ้โหเกือบไปประตูที่4ครับ
นี่นะครับนี่ครับจังหวะกระชากมาครับมี2คนนะครับผู้เล่นของสุโขทัยพยายามยิงหนีมือกิติพันธ์นะครับก็เลยหลุดกรอบไปครับ
เปียราชยิงอัดเข้ามาแล้วจับได้จังหวะนี้โอ้โหไปแย่งกันยิงครับแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยครับบอลออกข้างไป
ประกาศจำนวนผู้เข้าชมที่สนามทะเลหลวงสเตเดียมวันนี้
โอ้โหสมคิดไปแย่งชวสิทธิ์ยิงครับ สารัตตั้งป้อมยิงอัดเข้ามาแล้วเข้าซองของปฐมทัศน์ครับ ไม่ยากสมคิด เปิดขึ้นหน้ามาเควินชนกับ คาร์ลอสแล้วเควินได้แล้วโดนกระแทก ผู้สิน โอ้ให้เป็นลูกตั้งเตะครับไม่มีอะไรครับบอลขึ้นมาสารัต เปิดเข้ามาได้โฉบโขกโอ้โหยังติดเซฟของปฐมทัศน์ แม่ไม่ได้อยู่ดีครับแม่เซฟทั้งจุดโทษแล้ว สักครู่นี้ก็ถือว่าสมาธิดีครับปฐมทัศน์
สารัตเปิดมาครับโขกลูกนี้ครับบุญกุลยองปัดทิ้งไปได้ครับ ไม่ผ่านครับ
เปิดไปทีติดอาทิตย์ครับ และผู้สิน คุณปวราครับศรีจันทร์เป๋าสิทธิ์เป่านกหวีดครับหมดเวลาการแข่งขันนะครับ
หมดเวลาการแข่งขันนะครับทางด้านของผู้มาเยือนแพร่ยูไนเต็ดครับทำได้ดีกว่าในวันนี้ครับเอาชนะ
ก็เป็นทางฝั่งสุโขทัย FC นะครับ เปิดบ้านแพ้แพร่ยูไนเต็ดไป 0-3 นะครับ
สโมสรสุโขทัยเอฟซีไปที่
ก็วันนี้การถ่ายทอดสด
ต้องดีใจที่สุดนั่นคือกำลังใจของแข้ง
การแข่งขันฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพหมดเวลาลงแล้วนะครับ
นะครับที่ อย่าลืมว่าต้องอยู่ที่เสมอนะครับทางด้านของสโมสรสุโขทัยเอฟซีด้วยครับ
คุณภูมิพัฒน์จตุรพัฒน์และผม รัชนิพงศ์วรศินขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในการแข่งขันครั้งต่อไปครับลาไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ